อันนี้เสียมเปิ้ลครับย่างกุ้ง เสียมเปิ้ลเสียมเปิ้ลครับนี่เสียมเปิ้ลย่างกุ้ง ย่างให้เด็กน้อยกินครับพี่น้อง แต่แสบ แต่แสบอยู่ตัวละ อืม นี่อู้ย นี่ใหม่น้อยนึง กำลังพอกิน อืม พริกเบิ้งทั้งพี่ครับ แต่กินบ่ โอ้น่ะ โอ้ยนี่ครับเป็นตะกินบ่ครับ นี่ไงสาวน้อยกำลังกินกุ้งค่ะ ครับย่างเมื่อกี้เนี่ย นี่แหละย่างให้สาวน้อยกินนะครับ อร่อยไหมโบนัสอร่อยไหมคะ โอ้ยอร่อยมากเลย
ทุกดังซื้อมาให้อีก
เออ โอเค
แล้วซื้อมาให้พี่โมนากินกุ้ง
อ่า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  เรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง เครื่องก็คือเก่าแล้วครับตะไคร้ใบมะกรูด ค่ะ ครบเซตอยู่นี่นี่นะครับ น้ำมันเดือดจักหน่อยก่อนจังเสียวไอ้ ดังงัว กับกระดูกงัวใส่ครับพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องครับ เอาใส่เด้อบานเนี่ยพี่น้องใส่แล้วคุณ ควนออกแล้ว
อ๋อเหรอ
ดังใส่ก่อนพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดัง ดังงัวด้วยพี่น้องนี่นี่ใส่ลงไป นี่อีกดังหนึ่งครับพี่น้องนี่ นี่อีกดังหนึ่งครับใส่ลงไป นี่นมมันได้แบบนี้นมมันนี่ นี่ครับพี่น้อง นมนมงัว นมสองเต่า ใส่ลงไป
มาแล้ว
ใส่ เอาอีตู
เอาอีตู้มาใส่กัน
อ่ะ ให้พี่น้อง โอ้ย
ไว้ในเรือเลย รถเข้ามันนาน
นี่ครับพี่น้องพระอีตู พระอีตูคือกะเพราพี่น้องเบิ่งเองเด้อนี่เด้อนี่ นี่ครับ กำลังออกดอกพระอีตูคือกะเพราดอกโอ้เบิ่งบ่เป็นคือกัน นี่พี่น้องสวยงามทีเดียว ใส่ลงไป ใส่ลงไปอุ้ยหักกันจังหน่อย ใส่แมนเบิดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แมนคักเป็นยัง คักคักคักพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอา ไอ้ต้นทวนแล้ว นี่ครับ ต้มดังงัวด้วยพี่น้องกับกระดูกอ่อน กับกระดูกงัวกับกระดูกมัน นี่ครับพี่น้อง เฮ้ย เนี่ย จักอีตูจักกะเพราใส่ลงไปหลดนี่ เขียวปื้อเลยนี่แม่งบ้านนี่พี่น้อง เอาจะเบิ่งผลงานตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หมอรู้หมอรู้พี่น้อง <laughs> เพีย หมอรู้โอ้ยพุ่นนะครับยศปุ้งปุ้งอยู่ข้างล่างพี่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่เอาใส่ปิ๊บแล้วพี่น้อง โอ้ยพุ่น โอ้ยหัวหัวหมอรู้แล้วหมอรู้พี่น้องเอ้ย แมง เนี่ยเปลี่ยนใส่ปิ๊บแล้วพี่น้อง สงสัยนี่ใบกะเพราผักอีตูเฮ็ดเสร็จแล้วนี่ ตายตายตาย โอ้ยเปลี่ยนก่อนเด้อเปลี่ยนหมอก่อนหมอดินบ่ได้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วโอ้ยเนาะ พุ่นหน่อยโปกๆเลยน้ำ ข้างล่างพุ่น โอ้ย อ่าถ้าเปลี่ยนหมอก่อนพี่น้อง โอ้ย ปงออกแล้วพี่น้องปงออกแล้วเด้อหมอทะลุวะหมอดินทะลุครับ นี่ ปงไว้พี่แล้ว หามเอ้ยนี่น้ำบกเลยครับนี่พี่น้อง โอ้ยเนาะเสียจังหวะเบิดเลยวะ โอ้ย ครับได้ปิ๊บมาแล้วครับพี่น้อง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บนี่
ตรงหน่อยสวน สบายจังเลย
เทเทเท อุ้ย
ทำอะไรวะ
ไอเนี่ย
ต้มต้มไก่เหรอ
เออ
มีเป๊ปซี่ไหม
ต้มต้มมันปากวัว แต่หม้อแตกไง
หม้อแตก
เออเลยเปลี่ยนเอาปิ๊บเลย
ทำท่าไหนหม้อแตกโอ้กัญชาบานเลย
นะสองขวด
อุ้ยไม่ใช่กะเพราใบกะเพรา
ชาบาน เบียร์สอง ออกปี๊บเลย
โอ้ยไม่ลงเว้ย จับเอา
ต้องเอาออก ไปคิด
วางแรงเตาแต่นั้นหม้อแตก
เอากะเพราใส่ก่อน
ก็จะได้กินในลำบากเนาะ
ต้มกับหม้อเลยไอ้ต้มกับปี๊บเลย ปากมันเหรอ
ตูดมันรั่ว
มันลาวไง
อืมล้าวผ่ากลางมานี่เลย
โอ้
โอ้ยเนาะเสียของหมดเลยวะ
เราแต่สร้างอาทิตย์ไว้อยู่
เอาปูนยาใหม่
อ่ะตั้งอือ อ่ะเอาปิ๊บนี่แหละ อ้าวปิ๊บก็ปิ๊บ นี่ ใส่ปิ๊บแล้วครับ เรียบร้อย นี่ นี่ปิ๊บแล้ว เปิดชมเปิดชมรอบแรกรอบแรกเปิดชมก่อน ฟบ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 อุ้ย อู้มองไม่เห็นเลยครับ นี่ครับแม่เบยแล้วครับ นี่ อู้ อืมบุ้ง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  โอเค รออีกแป๊บหนึ่งอืมนะพี่น้องเปิดเบิ้งอีกรอบกันเด้อครับนี่เปิดเบิ้งก่อน อู้อุ้ย ปูนครับ เปื่อยแล้วเริ่มสิเปื่อยแล้วมั้งนี่อืม เอาครับสุกแล้วครับเอาออกได้แล้ว อืม โอ้เปื่อยเปื่อยเปื่อย โอ้ดังดำครับนี่ นี่ดำ อืมใส่ นี่ครับใส่นี่ไป สี่กันหนึ่งอ่ะ พี่อยู่ข้างล่างพี่ครับนอนดูดดู สองดัง นี่พี่น้อง นี่สองดังครับพี่น้องนี่ อืม อืม เอา ใบกะเพราของใบตูนี่ติดมานำนี่ นี่ครับพี่น้อง ไปกินน้ำกันเด้อบาทนี่เด้อ มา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  เดี๋ยวจะเอากระดูกไปแหนน้ำจังหน่อยนี่ครับ อืมได้ละ อืม นี่เอากระดูกไปแหนน้ำจังหน่อย อืม อืม เออ โอ้ย ยากอืมนี่ครับ กระดูกกระดูกกระดูก เออ เอาพอทำนี่ครับเอาไปกินกันครับพี่น้องไป เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเมื่อนี้ ต้มดังงัว นี่ครับพี่น้อง ต้มดังงัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ นี่ครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับอืมมา อันนี้ กลับอันนี้มา นี่ครับ ครับ ซี่โครง ติดมันมานำนี่ครับ นี่ นี่ครับ ดูกติดมันครับพี่น้องนี่มากินน้ำกันครับพี่น้องครับ กินกับแจ่วนี่แหละครับ นี่พี่น้องแจ่วเฮา นี่เต็มเต็มเลยแจ่วครับพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อ พี่น้องมากินน้ำกัน อืม นี่ครับโอ้โห นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ข้างในมันอ่ะ เอาไปหั่นไป อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อดังงัวดังงัว นี่ กิน กินเจียวครับอืม อือหือสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ครับครับพี่น้อง ครับครับครับ กึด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 พอดีเลยพี่น้อง อือหือ พอดีกินครับ อืม อืม ดังมั้ง อืม โอ้ฮ้อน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  บ้าเอาทายดิ ดังว่ะ อืม กับน้ำจิ้มรสเด็ด ครับพี่ อืมอืม น้อง มัน นี่ครับติดมันครับ ดูกติดมันโอ้ย เอามาอืม อือหือ เลือด อือหือ อืมสุดยอดครับ ดูอ่อน ดูอ่อนครับครับ อือหือ อือหือ ครับครับ เดี๋ยว ดูอ่อนมันพี่น้องขาวจั่วเลยดูอ่อนมันกินกึบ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 เลยครับพี่น้อง จิ้มเข้าไป ดูอ่อน อือหือ หืมกึดกึดดี สุดยอดเลย อืม นี่ ครับ จับพี่น้องดังง่วง ต้มดังง่วง อืมสุดยอดอีก แซ่บ กินได้บ่ไรใส่สันครับพี่น้องเอาคลิปนี้ พอไปสำเนียงกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาไปแบ่งให้เจ้ากินน้ำครับพี่น้องอืม ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ไป สวัสดีครับพี่น้องครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ยเสียดายแมงวันหลายบท เนี่ยมันหอมเนี่ย ไปแล้วครับพี่น้องครับ